สุดจัดแบบต่อเนื่องเต็มเครื่อง 3 วันติด สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆครับ FC ช่องมิสเตอร์จอนครับก็สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาครับฟุตบอลหน้าช่องของเราให้เลือกเชียร์ไปหมด 4 ทีมครับ มาถึง 3 หลุดแค่ 1 หักลบปรบมือกันแล้วใครที่เอาไปแยกเน้นตามที่ผมบอกครับ ยังพอได้ตื่นเช้ามาสดใสได้ไปต่อแต่อย่างที่บอกครับว่า 3 วันติดเข้าไปแล้วครับ แนวทางที่ผมจัดวางไว้ให้ในชมรมไม่ว่าเป็นตัวการันตีตัว VIP ชุดคอลเลกชันชุดโครงการ3เมื่อวานต้องบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบครับ มาครบมาจบไม่มีหลุดไม่มีพลาดกันแม้แต่ตัวเดียวครับ บอกแล้วครับว่าได้ช่องครับ จะสวยหรูยังไงมันยังเป็นเพียงแค่ออเดิร์ฟครับ มันดีกว่านั้นครับ มันอยู่ในครอบครัวอยู่ในชมรมครับ และใครที่ได้ตามไปเมื่อวานทั้งหน้าช่องทั้งในชมรมครับ กดมาให้ดีครับ คนละหนึ่งหัวใจและส่วนใครที่พลาดไปไม่ทันไม่เป็นไรครับ วันนี้จัดให้ใหม่ และใครที่ยังไม่ได้อยู่ครับ ในชมรมอยู่ในครอบครัวเราสนใจครับ อยากรับแนวทางดีๆครับ เชิญครับช่องทางวางไว้ให้ทั้งใต้คอมเมนต์และใต้โปรไฟล์ครับ ลองเปิดใจเข้ามาไปตามที่ไหนเราไม่ได้ไปตามที่ไหนแล้วโดนลองเปิดใจเข้ามาครับ เอาล่ะวันนี้ไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงกันเยอะครับ รู้มือกันอยู่เดี๋ยวผมจัดให้เลยครับ4ทีมหน้าช่องออเดิร์ฟ4ทีมหลักๆ ในวันนี้จะมีคู่ไหนทีมไหนและต้องไปยังไงมาดูกันหนึ่งครับไปเริ่มมันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลา3ทุ่มไปดูเกมในเซลเฮิร์กพาร์คครับเจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านต้อนรับจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกณปัจจุบันอย่างพวกพี่ๆลิเวอร์พูลครับแน่นอนครับศักยภาพทีมชื่อชั้นคุณภาพนักเตะอะไรต่างๆครับต้องยอมรับเลยว่าชั่วโมงนี้ครับลิเวอร์พูลดูดีมีภาษีมากกว่าเยอะครับและความได้เปรียบของพาเลซที่เล่นในบ้านวันนี้ครับแต่โจกระแสเขาให้ลิเวอร์พูลผู้มาเยือนครับต้องบุกมาบังคับชนะเท่านั้นและล่าสุดกระแสปรับขึ้นครับชนะ
คู่
1 ไม่พอต้องมีถึง 2 ครับแม้ว่า Head to Head คู่นี้ครับที่เพิ่งเคยเจอกันมาใน Community Shield จะเป็นทางพาเลซที่ทำได้ดีกว่าแต่ณชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยครับว่าอะไรก็หลุดลิเวอร์พูลไม่อยู่ครับเพราะนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับวันนี้ลิเวอร์บุกมาเก็บ 3 คะแนนได้แน่นอนเพราะนั้นคู่นี้ไปที่ลิเวอร์ครับคู่ที่2ครับไปดูกันที่บิ๊กแมตช์ในลาลิก้าสเปนครับดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองมาดริดครับเจ้าบ้านอย่างตาหมีแอตเลติโกมาดริดครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับคู่ปรับร่วมเมืองอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับชื่อชั้นศักยภาพทีมองค์ประกอบทีมคู่นี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นเรอัลมาดริดที่เลื่อมกันหน่อยครับแต่ความได้เปรียบวันนี้ครับของตาหมีที่เล่นในบ้านเล่นในสนามเหย้าของตัวเองทำให้โจกระแสที่ต่างประเทศคาดการมาให้พวกเขาต้องเหนือเลื่อมๆกว่าหน่อยครับต้องบังคับถึงชนะถึงจะเฮครับแต่มองดูแล้วว่ายากครับอย่างที่บอกครับว่าเรอัลมาดริดครับฤดูกาลนี้มาดีจริงครับ6นัดล่าสุดในลีกครับเก็บไป16คะแนนเต็มชนะรวดทั้ง6นัดสะกดคำว่าแพ้กับเสมอยังไม่เป็นครับและโจแสให้มาแบบนี้ผมมองว่าอย่างมากเต็มที่มาดริดเสมอครับเพราะนั้นคู่นี้เลือกลุ้นเลือกเชียร์ไปที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับคู่ที่3ครับไปดูที่กันโชเซราของอิตาลีกันบ้างครับไปดูคู่ระหว่างเจ้าบ้านอย่างกายาลีเปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับแน่นอนศักยภาพทีมชื่อชั้นองค์ประกอบทีมคุณภาพผู้เล่นคุณภาพนักเตะก็ต้องยอมรับว่าชั่วโมงนี้เป็นอินเตอร์ที่ดีกว่ารวมไปถึงฟอร์มการเล่นครับแม้อินเตอร์ครับจะต้องมาเยือนครับ แต่กระแสที่ให้มาวันนี้พวกเขาต้องบังคับถึงชนะและต้องมีถึง 2 ถึงจะเฮเต็มครับ ย้อนไปดู head to head เวลาคู่นี้เจอกันครับ เอาเฉพาะในบ้านของกายาลี่ก็ไม่เคยชนะอินเตอร์ได้เลยครับ มองดูแล้วยังไงวันนี้ก็ไม่แคล้วครับ ยังไงก็เสร็จอินเตอร์ครับ เพราะนั้นคู่นี้เลือกลุ้นเลือกเชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานครับ คู่ท้ายคู่ที่4ครับ ไปดูกันที่โปรตุเกสซูเปอร์ลีกครับ คู่ระหว่างเจ้าบ้านอย่างเอสโตรินครับ วันนี้เปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนครับ แน่นอนครับศักยภาพทีมชื่อชั้นองค์ประกอบทีมฟอร์มการเล่นนะ ปัจจุบันต้องยอมรับเลยว่าลิสบอนดีกว่าแถมดีกว่าค่อนข้างเยอะครับ และโจแสวันนี้ที่ให้มาครับลิสบอนต้องบุกมาบังคับชนะเท่านั้น และต้องมีถึง 2 ถึงจะเฮกันแบบเต็มๆครับ ดูจาก head to head คู่นี้เวลาเจอกันไม่ว่าจะเป็นบ้านเอสโตรินหรือบ้านลิสบอนก็เป็นลิสบอนที่ทำได้ดีกว่า และชั่วโมงนี้ครับเกมรุกลิสบอนกำลังร้อนแรงครับบวกกับเจ้าบ้านฟอร์มไม่ค่อยดี ดูแล้วยังไงวันนี้ก็ไม่มีแต้มครับเอสโตรินในบ้านเลือกลุ้นเลือกเชียร์ไปที่ลิสบอนได้เลยครับ